สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น และในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้ชูโมเดล Happy Workplace ของสสส. ช่วยพนักงาน SME กว่า 2,000 คน ออมเงินช่วงงดเหล้าเข้าพรรษาค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จัดพิธีมอบรางวัลวิสาหกิจต้นแบบและนิทรรศการสรุปผลการดำเนินงาน ภายใต้โครงการส่งเสริมผลิตภาพ และสุขภาวะองค์กรในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ประจำปี 2562 ทางด้านดร.ประกาศิต กายสิทธิ์ รองผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และรักษาการผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะองค์กร สสส.กล่าวว่า แผนสร้างเสริมสุขภาวะในองค์กร สสส.ได้ริเริ่มแนวคิดองค์กรแห่งความสุข มุ่งหวังให้คนวัยทำงานมีความสุขในการทำงาน เพื่อให้ผลงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตระหนักและให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาวะ หนึ่งในนั้นคือการจัดการความเครียดจากปัญหาการเงินส่วนตัว กลัวการตกงานค่าครองชีพที่สูงขึ้น กลัวไม่มีเงินในวัยเกษียณ รวมไปถึงการกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพในวัยเกษียณ ส่งผลต่อหน้าที่การงานสุขภาพ และกระทบต่อความสัมพันธ์ต่อเพื่อนร่วมงานและครอบครัว ทางด้านนายณัฐพล รังสิตพล อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล่าวว่า การขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมผลิตภาพควบคู่กับการสร้างสุขภาวะองค์กร ในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ร่วมกับสสส.จัดตั้งศูนย์สนับสนุนการเรียนรู้ Happy Workplace จำนวน 12 แห่ง เพื่อเป็นองค์กรต้นแบบให้คำแนะนำการสร้างสุขภาวะในองค์กร หัวใจสำคัญคือคนเป็นศูนย์กลาง มุ่งพัฒนาศักยภาพของบุคลากรควบคู่ไปกับการสร้างความสุขให้แก่บุคลากรในสถานประกอบการ ผลักดันให้ผู้ประกอบการ SME เห็นความสำคัญ และมีนโยบายสนับสนุนการเพิ่มผลิตภาพ และการสร้างสุขภาวะในองค์กร สำหรับทางด้านนายวุฒิชัยประชาพร ผู้อำนวยการกองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้กล่าวว่า กิจกรรม Happy Money ส่งเสริมการออม พนักงานสามารถออมเงินเป็น 10.9 ล้านบาท จากการประเมินผลหลังเข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งได้วัดค่าความสุขใน 8 มิติพบว่า ค่าความสุขก่อนดำเนินงานอยู่ที่ร้อยละ 59.62 หลังจากการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาวะองค์กรมีค่าเฉลี่ยความสุขเพิ่มขึ้นทุกมิตินะคะร้อยละ 4.48 ส่งผลต่อการพัฒนาผลิตภาพในมิติด้านของคุณภาพ ต้นทุน การส่งมอบ ความปลอดภัยในการทำงาน ขวัญและกำลังใจของพนักงาน การจัดการสิ่งแวดล้อม อีกทั้งจริยธรรมในการทำงานค่ะ